วันนี้ก็ได้อยู่ที่งาน Chiang Mai Design Week นะครับ หรือเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ งานนี้ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับ ช่วงเดือนธันวา อยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ สวัสดีครับผมอินดี้ซองก้านะครับ วันนี้ก็ได้อยู่ที่งาน Chiang Mai Design Week นะครับ หรือเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ งานนี้ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับ ช่วงเดือนธันวา อยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ นี่ครับ โซนข้างล่างก็จะเป็นที่นั่งชิลๆ มีเพลงฟังสบายๆครับ อันนี้นี่ครับ นี่สวยสวยงามครับ สามารถนั่งได้นั่งชิลได้นอนก็ได้กินก็ได้ตีลังกาก็ได้แล้วแต่คนเลยครับ ก็มีเท่านี้แหละครับทั้งหมด แต่โซนข้างนอกผมยังไม่ได้พาไปดู งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นสมุดก็จะเป็นแผนที่หรือเป็นอะไรบอกเกี่ยวกับงานนี้นะครับ อันนี้เป็นแผนที่ครับ โอ้ใหญ่มากเลย นี่ครับคือแผนที่ ไม่รู้ผมไปหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วแหละมั้งไม่รู้ไม่หมดหรอก ครับผมเราก็ได้อยู่อีกโซนหนึ่งแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเออสาขาวิชาออกแบบหัตถอุตสาหกรรม คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ นี่ครับดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเออกระเป๋าเข็มขัดที่ทำจากหนัง ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นหุ่นกระบอกสินสินไซหุ่นกระบอกสินไซนะครับ คือหุ่นกระบอกสินไซ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับผีตาโขนนะครับนี่ผีตาโขนก็ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ผมก็ไปไม่แต่ผ่านเฉยๆนะครับ ผมก็พามาดูท่อเชื่อมอีกแล้วครับ แล้วมันก็มีตัวกวนอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่มันเข้ากล้องผมเมื่อตอนที่ผมบรรยายเกี่ยวกับท่อเชื่อม จะว่าเข้ากล้องอะไรโอ้ยนอนนอน
นอเบิ่งดูเบิ่ง
อะไรสักอย่างนึงครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เออ ดูครับนี่ นี่ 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 ดูดูไว้ ดูไว้ ดูไว้ เออ
ทำอะไรก็ได้ ดูไว้อุ้ยเขินมาก
เห็นไหม บู ฮิม เล่นไหมฮิม
เพิ่งเล่นมาเนี่ย
อ๋อ เพิ่งเล่นมาเหรอ
โอ้โห
อืม โอเค สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่เป็ง วี อาร์ นะครับ ก็จะเป็นผลงานยี่เป็ง วี อาร์ ได้แรงบันดาลใจมาจากเทศกาลยี่เป็งล้านนานะครับ โดยมีการปล่อยว่าวไฟหรือโคมไฟผ่านนวัตกรรม เอ อาร์ และ วี อาร์ นะครับ เหมือนเกมแบบจำลองในพื้นที่วัด วัด เออ เออ วัดที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกหน่อยครับ เมื่อกี้ได้เล่นแล้วใช่ไหม
ได้เล่นแล้วครับ
รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนเข้าไปอยู่โลกนั้นเลยครับ
อ๋อ เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกนั้น เหมือนแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวเราอยู่เทศกาลยี่เป็งใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยอะครับ
นี่ครับ สวยงามมากครับ อาจจะไม่ไม่เห็น นี่ไงครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไหน
อ่ะเอามาเป็นยังไงบ้าง เห็นรีโมทเห็นรีโมทไหม
ไหน ไหนรีโมทเนี่ย
เห็นไหมไหม
ต้องต้องถือรีโมทไหม
เห็นรีโมทหรือเปล่า เห็นเห็นรีโมทลอยหรือเปล่า
อ๋อเห็น
เนี่ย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 
เออเห็นอยู่
อ่า
แล้วก็จะมีแบบ
เห็นกำมันจะมีม่านกำแพงเห็นม่านกำแพงใช่ไหม
เห็นเห็น
เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินเลยออกไปจากม่านกำแพงอ่ะมันจะถ่ายแบบ
อ๋อ
โลกข้างนอกเลย
ตอนนี้เหมือนโคมไฟกำลังลอยขึ้นขึ้นไป
โอ้โห
แล้วผมก็อยู่ใต้ต้นไม้
โอ้โห
แล้วก็มี เออโคมยี่เป็งอยู่หลายสีมากเลยครับ
โอ้
อืม สวยมากครับ
โอ้โห
ดูดูดิ ก็มีเพียงเท่านี้ โอ้โห
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหดูสิ
เออ
โอ้โหนี่
นี่ สนุกครับ สนุกอยู่ ภาพสวยสมจริงอยู่นะครับ เป็นภาพสามมิติอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่โซนการก่อกวนบนพื้นที่ทางสถาปัตยกรรมนะครับ ก็จะเป็นชุมชนการออกแบบและเสนอผลงานของการออกแบบเชิงบูรณาการประกอบไปด้วยเสวนาเวิร์กช็อป การแสดงผลงานของนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาวิทยาลัยเชียงใหม่ กับต่างคณะนะครับ
และมีเอกลักษณ์ของชาวเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ถนนนิมมานเหมินท์ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นี่ครับ งานสถาปัตยปัตยกรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
โซนเล้าและสุดท้ายโซนคาเฟ่เปิดให้บริการตั้งแต่เวลาหกชั่วโมงจนถึงเวลาตี
อันนี้ก็จะเป็นหุ่นที่นั่งอยู่เก้าอี้นะครับเอ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่คนครับ โอเคครับ นั่นก็คือทั้งหมดของสถาปัตยกรรมนะครับ อ่า อันนี้ก็มาถึงขอนไม้นะครับ ใช้เวลาเติบโตเป็นสิบปีเพียงสิบนาทีสังเวยแด่ความสบายของคุณนะครับ ขอนไม้ โอ้ มีเสียงรถด้วยครับ อันนี้จะเป็นศิลปินนำผลงานผ่านต้นไม้ที่ถูกโค่นและทอดทิ้งอย่างไร้ประโยชน์เพื่อเป็นเสียงพูดแทนต้นไม้เพราะต้นไม้ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดหรือเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ ตนเองและแสดงให้ทุกคนเห็นคุณค่าและความสำคัญของป่าไม้ เนื่องจากป่าไม้ใช้เวลาหลายช่วงปีในการเติบโต แต่มนุษย์กลับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีในการโค่นล้มพวกเขาครับ
อืมเต็มตัวละ
หนึ่งสอง โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนข้างหน้า หิน ถ่ายให้เราเหมือนเดิม โอเคครับ นั่นก็คือทั้งหมดของงาน Chiang Mai Design Week นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ งานออกแบบ Design ต่างๆ ครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาที่นี่ด้วยครับ ก็ครูพามาครับ พามาศึกษาดูงานดูอะไรต่างๆ ครับ เป็นเกี่ยวกับ Design ออกแบบผลงานของนักศึกษาต่างๆนะครับ อยู่ที่เอ่ออนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ เป็นรูปปั้นเป็นอะไรเยอะแยะงานศิลปะหัตถกรรมถักทออะไรเยอะแยะครับ สวยงามมากเลยครับ โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของที่นี่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันได้เลยครับ ไปละ บ๊ายบายปิดกล้องตั้งนานแล้วจะเปิดทำไมวะ ไป โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ